สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบห้า รายงานของผมทุกวันเป็นเสมือนเรียลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวันอย่างไร ความร้อนเมษายนส่งสัญญาณชี้เอเชียโดน Climate Change โจมตีหนัก องค์การ NOAA เป็นหน่วยงานล่าสุดที่ออกมาชี้ว่าความร้อนเมษายน หกเจ็ด ทำโลกร้อนผิดปกติต่อเนื่อง สิบเอ็ด เดือนแล้ว ญี่ปุ่นประกาศยุทธศาสตร์ชาติใหม่ทำ Net Zero ภายในปี สองพันสี่สิบ ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้พบจ่าพินโย มือปราบอสรพิษชื่อดัง จะมาพาคุณผู้ชมรับมือสัตว์ร้ายที่จะมาใกล้ตัวเราจากผลของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปในขณะนี้ ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมยังคงรวบรวมสัญญาณที่บ่งชี้ให้คุณผู้ชมรู้ว่าเราอยู่กับช่วงเวลาที่เจอกับสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานของจริงแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือต้องรอไปเผชิญในอนาคต และสัญญาณในวันนี้มาจาก นักวิทยาศาสตร์ระหว่างประเทศจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ ได้ออกมาสรุปตรงกันว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดที่เกิดขึ้นในเอเชียในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่โจมตีเอเชียหนักขึ้นครับ ปกติแล้วการจะชี้ว่าเหตุการณ์ภัยพิบัติธรรมชาติในช่วงเวลาหนึ่งมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือไม่ต้องใช้การติดตามเป็นคาบเวลาเป็น สิบ สิบ ปีเลยนะครับแต่ล่าสุดครับตอนนี้นักวิทยาศาสตร์นานาชาติจาก World Weather Attribution หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ ได้ประเมินว่าสภาพอากาศร้อนจัดทั่วทวีปเอเชียในเดือนเมษายนมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ครับนักวิทยาศาสตร์จาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ เชื่อมโยงภัยพิบัติจากสภาพอากาศสุดขั้วในเดือนเมษายนกับผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศว่ามีผู้คนหลายหลายล้านคนนะครับทั่วทั้งทวีปเอเชียได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิที่สูงเกินสถิติเดิมทำให้ต้องมีบางประเทศนะครับต้องปิดโรงเรียนเพื่อป้องกันนักเรียนจากการเจออากาศร้อนจัดครับพืชผลทางการเกษตรก็เสียหายเป็นบริเวณกว้างและก็มีผู้เสียชีวิตนับร้อยรายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับความร้อนประเทศที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงก็คือเมียนมา ลาว และเวียดนาม เนื่องจากว่าเจอสภาพอากาศร้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ ขณะที่อุณหภูมิในอินเดียสูงถึง สี่สิบหก องศาเซลเซียส ในเดือนเมษายน จนนำไปสู่การต้องทนทุกข์กับความร้อนและการเสียชีวิตเมื่ออุณหภูมิในเดือนเมษายนพุ่งสูงขึ้น นักวิทยาศาสตร์บอกว่าคลื่นความร้อนเกิดขึ้นอยู่เสมอในเอเชียอยู่แล้ว แต่ความร้อนกลับทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นอีก ก็จากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตัวการดักจับความร้อน และปล่อยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศโลก จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างน้ำมันก๊าซธรรมชาติและถ่านหิน ในกิจกรรมต่างๆของมนุษย์บนโลกที่เพิ่มขึ้นทุกวัน จึงไม่อาจปฏิเสธได้เลยนะครับว่าความร้อนขั้นหฤโหดที่เกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนเมษายนเป็นต้นมาจะเกี่ยวข้องกับความร้อนของโลก และการมีปรากฏการณ์เอลนิโยที่มาช่วยเร้าแผดเผาเอเชียจนอ่วมกันขนาดนี้ บทสรุปของข้อบ่งชี้นี้นักวิทยาศาสตร์เรียกร้องว่ารัฐบาลในประเทศต่างๆในเอเชีย ซึ่งรวมถึงไทยด้วยต้องปรับตัวรับมือกับอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นนะครับและลดความเสี่ยงด้านสุขภาพ โดยเฉพาะให้กับประชากรกลุ่มเปราะบางที่มีความจำเป็นต้องมีแผนปฏิบัติการรับมือกับความร้อนอย่างเร่งด่วนครับ มาดูการอัปเดตล่าสุดที่อีกองค์กรหนึ่งที่พูดถึงความร้อนที่ไม่ธรรมดาที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนที่ผ่านมาด้วยนะครับ เมื่อ NOAA ออกมาชี้ล่าสุดแล้วนะครับว่าเมษายนปีนี้เป็นเดือนที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ทำให้โลกร้อนต่อเนื่องผิดปกติเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด ครับ สำหรับเดือนที่หนึ่งที่รับรู้ได้ว่าโลกมีอุณหภูมิสูงผิดปกติอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั้น คือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จากนั้นการเก็บสถิติอุณหภูมิโลกก็ยังไม่พบเลยว่าโลกจะเย็นลงอีกเลยครับ จนเมษายนเดือนที่แล้ว โลกก็ยังระอุหนักไม่หยุด จึงนับรวมถึงตอนนี้ว่าเราอยู่กับโลกที่ร้อนผิดปกติต่อเนื่องถึง สิบเอ็ด เดือนแล้ว โดยที่ไม่รู้ตัวครับสำนักบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติหรือ NOAA และองค์การนาซาเปิดเผยล่าสุดนะครับว่าอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกในเดือนเมษายนในตำแหน่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ครับ สูงกว่าค่าเฉลี่ยศตวรรษที่ ยี่สิบ ถึง สองจุดสามแปด องศาฟาเรนไฮต์หรือ หนึ่งจุดสามสอง องศาเซลเซียสนะครับซึ่งสูงกว่าอุณหภูมิในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเคยเป็นเมษายนที่ร้อนที่สุดครับสำหรับใน สิบเอ็ด เดือนติดต่อกันนะครับที่โลกร้อนผิดปกตินั้นเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมครับอยู่บนยอดของเส้นสีส้มนี่เลยครับก็เป็นเดือนที่ร้อนที่สุดรายเดือนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเช่นกันครับรวมถึงอีก สี่ เดือนต่อมาครับมีอุณหภูมิผิดปกติมากกว่าค่าเฉลี่ยมากที่สุดนะครับก็คือกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมจนมีผลทำให้ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเป็นปีที่โลกมีอุณหภูมิร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับสำหรับจุดความร้อนที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในเดือนเมษายนที่ NOAA บันทึกไว้ได้แก่อเมริกาใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแคริบเบียนขณะที่ยุโรปและอเมริกาเหนือร้อนระอุเป็นอันดับสองส่วนแอฟริการ้อนเป็นอันดับสี่นะครับ สำหรับรายประเทศนะครับ NOAA บันทึกว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาอุณหภูมิที่ฟิลิปปินส์นั้นสูงถึงเกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียสในตอนกลางวันและเหลือเพียง สามสิบ องศาในตอนกลางคืนส่วนจีนเมียนมาและลาวก็ทำลายสถิติความร้อนสูงสุดในเดือนเมษายนขณะที่ญี่ปุ่นเผชิญกับคลื่นความร้อนถึงสามระลอกในเดือนเมษายนครับนอกจากนี้อุณหภูมิมหาสมุทรทั่วโลกนั้นก็ยังคงร้อนสุดเป็นประวัติการณ์ต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบสาม ครับโดยแอตแลนติกเหนือมีอุณหภูมิร้อนเป็นสถิติใหม่รายเดือนต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบสี่ ขณะที่แอตแลนติกตอนกลางนั้นมีอุณหภูมิร้อนราวกับเป็นอุณหภูมิน้ำทะเลในช่วงของฤดูร้อนในเดือนสิงหาคมครับ NOAA ยังคาดการณ์ด้วยว่ามีโอกาสถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีที่ร้อนที่สุดใหม่ของโลกนะครับซึ่งอาจทำลายสถิติในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาด้วยเนื่องจากว่าในปีนี้มีปรากฏการณ์เอลนิโยที่รุนแรงแม้ปัจจุบันจะคลี่คลายลงไปบ้างแล้วก็ตามแต่ก็คาดว่าจะยังคงมีผลกระทบหลงเหลือให้ความร้อนภาพรวมของทั้งปีเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่สูงขึ้นครับ แน่นอนครับว่าการจะลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็ต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับงั้นเราไปดูครับญี่ปุ่นได้ประกาศสร้างยุทธศาสตร์ชาติลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และกำหนดเป้าหมายอุตสาหกรรมปี สองพันสี่สิบ หรือลดก๊าซเรือนกระจกทำ Net Zero ให้เร็วขึ้นกว่าที่โลกกำหนดไว้ถึง สิบ ปีครับ รัฐบาลญี่ปุ่นมีแผนจะสร้างยุทธศาสตร์ระดับประเทศใหม่นี้สำหรับเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ครับให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนมีนาคมปีหน้าโดยจะมีการกำหนดกลยุทธ์ระยะยาวในการส่งเสริมการลงทุนเพื่อเร่งลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมภายในประเทศสำหรับญี่ปุ่นนั้นเป็นประเทศที่มีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นอันดับที่ ห้า ของโลกนะครับมีเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซดังกล่าวลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากระดับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และก็ให้เป็นคาร์บอนสุทธิเหลือศูนย์ภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ครับปีที่แล้วรัฐบาลญี่ปุ่นได้ออกกฎหมายส่งเสริมการลงทุนในการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเยนหรือประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านล้านบาทไทยครับให้ภาครัฐและเอกชนภายในระยะเวลา สิบ ปี คาดว่ายุทธศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม จะปรับปรุงแผนลดก๊าซเรือนกระจกของปีที่แล้วให้มีรายละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับการลงทุนระยะยาวมากขึ้นพร้อมทั้งเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของบริษัทภายในประเทศและส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจครับ เป็นอีกหนึ่งของการแข่งขันช่วงชิงความได้เปรียบในเวทีโลกจากกระแสลดโลกร้อนที่ประเทศไทยไม่ควรจะมองข้ามนะครับ และสำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ไม่อาจมองข้ามเลยนะครับเมื่อการที่โลกเปลี่ยนแปลงแบบทุกวันนี้แน่นอนครับจะผลักดันให้สัตว์ร้ายเคลื่อนย้ายตัวเองเข้ามาอยู่ใกล้คนมากขึ้นกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่หลายๆท่านเจอในปัจจุบันวันนี้มือปราบอสรพิษชื่อดังจะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้กับท่านครับกับจ่าสิบตำรวจพินโยพุกพินโยหรือจ่าพินโยครับ
ครับพี่แซคสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
ครับ ยินดีครับพี่
วันนี้จ่าพินโยจะมาบอกอะไรกับคุณผู้ชมครับ
ครับก็ในเรื่องของสัตว์นะครับเพราะช่วงนี้มันช่วงรอยต่อของระหว่างฝนกับร้อนนะครับมันมันมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งจริงๆแล้วสัตว์พวกนี้เขาก็รับรู้ไม่ต่างจากมนุษย์เช่นกันเขาเป็นสัตว์เลือดเย็นคืออะไรที่มันร้อนมากๆเขาก็อยู่ไม่ได้
อ่า อ่า ครับ หมายความว่าเขาจะเข้ามาหาเรา
อ่ะเริ่มขยับคือหมายถึงว่าบ้านคนก็คือเป็นแหล่งที่แหล่งอาหารที่สำคัญ
อ่ะเดี๋ยว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเก็บตัวอย่างไว้แค่นี้ก่อน
อ่ะได้ครับผม
อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะมาเรียนรู้ไปกับเรานะครับกับ สามร้อยหกสิบองศา Go Green สักครู่ครับ